รบกวนไว้ก่อนคนอื่นจะได้ไม่ต้องฟังเสียงกู
เลิกอัดคลิปแล้วเนี่ย นี่เองเปิดคลิปเลย
อ้าวใช่เหรอ
<laughs> เออ
ต้องรอไง
สวัสดีคลัช พบกับแอดคาวาอิในช่วงอะไรสักอย่างนี่แหละ
ช่วงที่ทำตาม
ทำตามสัญญาณ
คำขอแล้วเสือกไม่ทำตั้งนานเราจะทำตามสัญญา
เฮ้ย อย่าทักชวนอย่าทักอย่าทวง นี่เจ้าของเสียงมาเองเลย
เออ
โปรโมทหน่อยไหมต้องโปรโมทหน่อยไหม
ไม่ถ้า ไม่สืบ
ต้องโปรโมทไหม
ไม่สืบนี่ไม่รู้เลยอะ
เออต้องโปรโมทหน่อยไหม
ผมหมดแล้วแต่ทั้งหมด
ไม่เอาดีกว่าเสียเวลา
โอ้
อ่ะตามที่ว่าจะสอนวิธีตัดต่อรูปให้ฟังนะครับ ก็ผมก็ย่อๆมาละเหลืออยู่สอง
มันไม่ใช่วิธีการตัดต่อรวมมันคือวิธีการลงแกงครับพี่ครับ
มันไม่ต้องลงอะไรมากหรอก
แล้วแบบละเอียดยิบเลย
เออเอาเข้าไป มาเริ่มกันด้วยที่ขนาดภาพ บวกกับใส่ตัวอักษร ขนาดภาพ แก๊กก็จะมีอยู่หลายช่องก็อย่างเช่น1ช่อง2 2ช่องแล้วก็4ช่อง
ถึงขั้นที่100ช่องเลยพี่
ไม่ถึงหรอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน
ช่องสามช่องเจ็ดช่องห้าก็ดังนะ
เดี๋ยวก่อนเราได้ค่าโฆษณาอะไรกับเขาไหม
พูดถึงช่องสามช่องเจ็ดเนี่ยผมนึกถึงลอดช่องอะพี่
ไม่
เดี๋ยวพูดปุ๊บหิวเลยไปตัดคลิปกินข้าวกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวพูดถึงลอดช่องปุ๊บเนี่ยแบบ
กูว่ามันไม่มีสาระที่อะไรเลย
พูดถึงลอดช่องแล้วทำคนหารูปพี่เจอรูปพี่เราก็มาม่าอยู่อะ
โอ้โหเฮ้ยพูดปุ๊บหิวเลย เดี๋ยวมันจะเสร็จตอนไหนเนี่ยคลิปยิ่งต้องเอาสั้นๆอยู่ หนึ่งช่อง2ช่องแล้วก็4ช่อง ซึ่งมีขนาดดังนี้ ดังนี้ ดังนี้ ก็ชื่อเข้ามานะ ก็คือ
ก็
ความกว้าง
ยิ่งเยอะยิ่งเยอะ
640คูณ
โอ้ GTA 5 มอดโคตรสวย
ความ เดี๋ยวก่อนปอนให้กูพูดก่อน640คูณ300คือแก๊กช่องหนึ่ง กับรูปช่องหนึ่ง แล้วก็2ช่องก็คือ600เอ้ยเดี๋ยวลืม640คูณ
โอ้ เอาไปดูเอาไปดูไม่
นี่กูต้องดูใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่ต้องดูอัดคลิปไปก่อนจบแล้วค่อยเสร็จได้
ไม่
อ๋อ
จบแล้วค่อยดู
640คูณ720 ส่วนแก๊
อย่างกับภาพของจริง
ก4 ช่องก็คือ
ไม่ใช่ 1090 คูณไม่ใช่1090คูณ1080หรอครับ
ไม่แก๊กมันพอถ้าเอาภาพใหญ่ไฟมันจะใหญ่ทำให้ความจำมันเพิ่มขึ้นก็ ทำให้เซฟอะไร
ก็ลงได้อยู่ดี
ยากขึ้นเนาะเป็นคนอธิบายยาก แก๊ก
คือผมอะ คือกูอะ ภาพขนาดไหนกูเอาขนาดนั้นไปเลยถ้าแบบแกะเดียวนะถ้าแกะภาพเดียวขนาดไหนเอาขนาดนั้นไปเลย
แก๊กเดียว ก็แนะนำไว้อย่างนั้นแหละแต่ว่า ก็ถ้าสมส่วนมาก จอคนใช้ปกติก็จะคือ 1,600 คูณ 900ไงเข้าใจไหม
จอผม advance
ไปเลย advance ก็เรื่องของเองเลยจังหวะเนี้ย
พันสองใช่ไหม
แล้วทำไมภาพพี่มันเบลอว่าตอนสมัยก่อนมันเบลออย่างว่าเฮ้ย
เบอร์บารักแถบ
กำลังจะเล่นเลย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไร
<laughs> เบอร์บารักแถบ
ไทย
เออช่างเถอะมันจะไม่ใช่เวลาใส่ตัวอักษรก็พยายามเอาตัวอักษรเอาตัวหนังสอนตัวอักษรที่อ่านง่าย ก็มีหลากหลายที่ไว้ทำ ก็มีทั้งอังกฤษจีนไทยนั้นที่ใช้แค่ไทยกับอังกฤษพอ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอีไป
ใช่ พยายามพิมพ์ ให้ตัวหนังสือไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป มันก็แล้วแต่ขนาดฟอนต์นะครับ
ขนาดของภาพไม่ใช่เหรอครับ
ขนาดฟอนต์ตัวนั้น
ขนาดของภาพเป็นหลักแล้วก็ขนาดฟอนต์มันรองมา
กี่นิ้ว กี่นิ้ว
กี่นิ้วเหรอไม่
สัก2 นิ้วได้
ใช้พิกเซล
เล็กจังวะ
นะ เดี๋ยวก่อนพวกเองนี่คุยเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย ใครที่มองไม่ชัดนะครับก็กด HD ได้ ใครที่ดูไม่ทันก็กดกอกลับได้ผมไม่ได้ว่า
ใครที่ดูไม่ทันก็
ใครที่ฟังไม่รู้เรื่องด่ามันได้
แบบหยุด ด่าได้ครับเพราะคนพูดไม่ใช่ผมครับ
โอ้ยไอชิบหาย
คนทำนี่ไม่ใช่ผมครับ
โอ้ยพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยเก่งเลย
รู้แค่เป็นคนทวงครับผมถามว่าเมื่อไหร่จะลงสักทีครับ
เฮ้ยยุ่งแน่ <laughs> นี่แล้วก็ เพิ่มฟังก์ชันพิเศษพวกที่เป็นกรอบตัวอักษรก็คือ อ่านว่าอะไรวะ stroke อ่ะ ใช่ปะ
ไหน
A S T O A S T R O K E เนี่ย S T
stroke
R R O K E
stroke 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 ไปแบบ
stroke stroke กดไปปรับ
เหมือนกับเงาที่เพิ่มขึ้นมา
แล้ว นี่สาระมีอยู่จริง
ใครบอกว่าสาระนี่เอาไปด้วย
ไม่ใช่เอาความกากเกียนไปนี่เราก็เลือกสีตามที่เราต้องการ
เอา ไอ้
แล้วกดโอเคไป
ไอ้
ไซส์เราก็จะเลือกตามปรับขนาดได้ส่วนมากผมก็เอาใช้5หรือ3หรือ4ก็ว่ากันไปไม่เกินนี้ไม่ใหญ่สุดก็7
เยอะสุดก็8 นิ้ว
เดี๋ยวก่อนแล้วมันมี inside กับ outside คือถ้าตัวหนังสือตัวใหญ่ๆแต่ว่าถ้าทำกรอบไปอีกมันก็จะ กรอบมันก็จะใหญ่ขึ้นทำให้อาจจะเลยภาพไปอาจจะดูไม่สวยอาจจะดูไม่สมดุลแล้วก็กดมา inside ทำให้ ไอ้เงานั่นน่ะมันจะยุบเข้าไปแทนที่จะขยายออกมา เอาตามนั้นน่ะ ขนาดตัวอักษรหมดแล้วใช่ไหม คราวนี้มา
ต่อมารูปภาพ
รูปภาพ พวกนี้อยากได้แบบ พื้นหลังไม่มีเขาเรียกอะไรโปร่งแสงใช่ไหมหรือโปร่งแสงหรือโปร่งใสน่ะ
No background No background
โนนี่แหละประมาณเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือแบบโปร่งแสงไม่มี background background สมมติจะเป็นสีขาวอย่างนี้ ทำยังไงให้มันเป็นโปร่งอย่างนี้ ก็คือ
ตัดต่อครับ Photoshop ครับ
ตัดต่อใช่ บางคนเริ่มถ้าไม่ปรับเปลี่ยนอะไรมันก็จะเป็นรูปแบบนี้เมาส์ผมอยู่นี่นะ
คือถ้าไม่ปรับเปลี่ยนอะไรคือคุณขี้เกียจตัดต่อครับซึ่งมันยากมากครับก็กูก็เช่นกัน
ถูกต้อง มีจุด magic wand tool เลย tool แล้วกดเข้าไป แล้วก็ติ๊กไปพื้นที่สีขาวๆมันจะ select หรือเลือกพื้นที่ที่เหมือนกันโดยไม่มีเส้นตัด ใช่อันที่ไม่มีเส้นตัดเราก็สามารถซูมได้ว่าเราจะเอาส่วนไหน
เฮ้ยพี่บอนพี่บอน
แล้วเราก็กด
พี่บอน แอด
นะ
พี่บอนกูเจอแล้วเว้ยเพจรูปที่พี่แบบแนะนำตัวเองอ่ะสวัสดีครับผมชื่อแอดมินคนใหม่แอดเกาหลีเพศชายอายุหรือนี่คือสามตัวนี้คือแบบอายุ100ขึ้นแล้วใช่ไหม
อะไร โอ้ร้อยขึ้นก็โอ้นะ นี่เราก็จะได้
อนิเมะที่ชอบแบบบุลเลตแอนไอโอไปที่เทลนะเด็ดจุดแต่ครับเบื่อใช่ไหมถูกต้องครับเบื่อแล้ว
เดี๋ยวดู
ผมรู้ของมึง
ไปดูแต่ก่อนเนี่ยตอนนั้นยังไม่รู้จักเลย
ทำมาดีดีสุดตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมนี้
ของกูมาแรกๆไม่รู้อะไรลงรูปแม่งก่อน
โคตรอินดี้อ่ะ <laughs> บอกว่าโคตรอินดี้
ตบมือแอด
ไม่แนะนำหาอะไรด้วยนะ ลงแม่ง
<laughs> ที่ร่วมมาอยู่
มีแอดตั้งมีแอดสองสามแอดเลยที่แบบมาแบบ สวัสดีพี่อ่ะสามแอดเลยแต่รู้สึกแอดสองคนเขาหายไปแล้ว
ตอนนี้มี
เขาเซเลอร์กับ
เขาเซเลอร์ออกไปนานแล้วออกไปนานแล้วเนี่ย เหลือแต่ตอนนี้เหลือแอดเฮดโลลี่แล้วก็มัสปอนมิโดริแล้วก็คาวาอิคนนี้นี่เอง
เราก็ แล้วก็แอดจัดอีกหนึ่งคน
แอดจานนี่เองผิดเพจละ อ่ะ
หาต่อ
ปุ๊บเราได้ขนาดนี้การที่จะก๊อปรูปง่ายๆคือกด
กูว่าคลิปนี้แม่งมีชั่วโมง
add แล้วก็คลิกซ้ายมันจะมีรูปอย่างนี้เดี๋ยวมันจะมีรูป เงาซ้อนเงามาเนี่ยซ้อนเงาแล้วก็ลากออกมา แล้วเราก็จะได้รูปแบบที่เหมือนกัน เราสามารถทำให้เป็นภาพปกพื้นหลังได้
แล้วถ้าสามารถลดล่ะ
สามารถก็ต้องเรียนภาษาไทยมา
สามรถนี่ก็แบบก็คือสามารถเว้ยสำหรับคนที่อ่านไม่ออกนะครับก็อ่านภาษา
ต้องไปเรียน ภาษาไทยภาษาไทยใหม่เนี่ย ภาษาไทย เดี๋ยวนะเคยทำไว้หรือเปล่านะไอ้พวกที่ไม่มีพื้นหลังจำไม่ได้แล้วไหม เคส ใช่ ก็จะเป็นแบบ ก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีข้างหลังมันเป็นโลโก้เพจได้ก็ประมาณนั้นแหละ อ่ะจบแล้วเนาะ จบแล้วนะเข้าใจกันยัง
สำหรับเรื่องรูปภาพแล้วต่อไปเรื่องโปรแกรมที่ใช้ตัดต่อครับ
โปรแกรมที่ใช้ตัดต่อเหรอPhotoshop CS6 มีอะไรถามอีกไหมเจ้าของคำขอ
ขอ
เปิดตัวมาลืมบอกกู
จะบอกว่ามึงเป็นใครใช่ไหม
ใช่
ก็คือ
ไม่ต้องบอก
แอดที่แม่งไม่ทำแย่เลยที่วันไหนเขาพูดว่าจะลงแก๊งนี่ฝนตกแน่นอน
เป็นไปได้แอดมัตพร
วันที่ทำอะไรครับ
วันๆเขาชวนผมตีดอทครับ <laughs> พอ
เดี๋ยวนี้ไม่ตีแล้วนะ
จะ10 นาทีแล้วนะนี่
เฮ้ย10 นาที
นิดๆหน่อยๆได้หรอกนิดๆหน่อยๆได้อยู่
น้อย
ลงนานนะถ้าลงเฟซอ่ะ
นานอยู่แล้ว
ลง
จะลง YouTube นั่นแหละ
ต้องลงยูทูบ
เอาละไม่มีอะไรฝากมากก็ฝากกดไลค์ Anime is Just นะครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะพิมพ์เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ ก็ จะกดก็กดครับไม่กดก็อะไรไปเลย <laughs> กดก็อะไรไปเลย
แล้วอย่างเดียวไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมาด่าแล้ว
ไม่กดก็อะไรไปเลยครับผมแนะนำ
คือเราเนี่ยทำไม่ได้เท่าเขาไงแต่เราอะทำได้เท่านี้ก็เลยแบบทำใจอะ
มีคำคมอะไรจะฝากกับเขาไหมครับแบบ
โอเค
เขาแบบจบแบบเท่ๆหน่อยอะ
แบบว่า ผมอยากเห็นสักวันหนึ่งที่ แอดเข้าไปอีกนะครับ
ครับ
เบื่อเน็ตจุดครับ
โอ้โหเป็นอะไรที่ยากยากพอๆกับโลกแตกเลย <laughs> ไปละ
จะรอสักวันหนึ่ง
ไปละจบคลิป See you again next time ปอนมึงไม่กล่าวลาหน่อยเหรอ
สวัสดีครับ
เออ
เบื่อเลย
<laughs> ไปละ See you again.
หลับดีกว่า